มาเด้อจ้า มาเบิ่งเห็ด อุ้ย ดูล่ะ เห็ดงามหลายหลายเนาะจ้า มีแต่ดอก โอ้ ดอกงามๆ แซ่บๆ เลยอะจ้า ประกอบอาหารนะจ้า อยากให้ทุกคนได้เข้ามารับชมเบิ่งนะจ้าเด้อ มาเบิ่งเห็ด โอ้ เห็ดป่า เห็ดที่บ้านติ๊กเองอะจ้า มันออกหลายแฮงช่วงนี้อะจ้า อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งมาเห็นกันเด้อจ้า เชิญรับชมเลยจ้า
สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มื้อนี้ติ๊กกะได้เห็ดนะจ้า ก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาชมเห็ดกันนะจ้า นี่เด้อจ้า เห็ดงามๆ ผาถาดหนึ่งเลยจ้า มีแต่เห็ดดอกงามๆ เลยจ้า อันนี้คือเห็ดป่าเด้อจ้า ที่หานำป่าได้นะจ้า นี่นะจ้า อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตะไคนะจ้า อันนี้เห็ดไค ดอกกระปุ้มก็งามๆ เนาะจ้า นี่นะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสอยากมานำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะจ้า นี่อะจ้า ดอกก็งามงามหลายเด้อ ดอกกระจุ่มน้อยๆ กะจั่งซี้ก็แซ่บเด้อจ้า รสชาติแซ่บแฮงเลยแหละจ้า นี่ก็นำมาป่นนะจ้า มาทำเป็นน้ำพริกนะจ้า น้ำพริกเห็ดก็อร่อยนะจ้า หรือจะนำมาผัดก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกเห็ดตะไค ตะไคที่มันบานนะจ้า ดอกมันบานก็สิเป็นดอกลักษณะแบบเป็นจั่งซี้เลยอะจ้า ดอกบานแล้วก็แซ่บนะจ้า เอาไปแกงนะจ้า แกงก็แซ่บเด้อจ้า ประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างเลยจ้า เห็ดนี่ เห็ดธรรมชาตินี่เฮ็ดหยังก็อร่อยหมดซุอย่างเลยจ้า มื้อนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นเห็ดนะจ้า เห็ดที่ได้หาจากป่านะจ้า ป่าบ้านที่ติ๊กอยู่เองอะจ้า ช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดออกเด้อจ้า เห็ดก็ออกหลายหลายเนาะจ้า แล้วแต่ไผสิหมานไปหาพ้อนะจ้า เห็ดก็ออกหลายอีหลี เห็ดช่วงฤดูกาลเห็ดออกนะจ้า สำหรับคนที่หาได้ก็ โอ้ หมานคักเลยจ้า นี่มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้า ทุกท่าน ติ๊กก็อยากให้ทุกท่านมาชมเห็ดนำกันนะจ้า ว่ามันงามแฮงอีหลี มีแต่ดอกงามๆ เลยนะจ้า มื้อนี้ฝนก็บ่ตกนะจ้า เห็ดมันก็เลยออกงามแน่จ้า ดอกก็งามหลายเลยจ้า นี่อะจ้า เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า งามแฮง
นี่จ้า เห็ด อันนี้เห็ดตะไคอะจ้า ดอกกำลังแซ่บเลยจ้า ขนาดนี้นะจ้า อยากให้ทุกคนได้มาชมกันใกล้ๆ นะจ้า ก็เลยเอามาให้เบิ่ง
อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดที่บ้านติ๊กเด้อจ้า ที่ได้ออก เห็ดได้ออกในป่านะจ้า แล้วแต่ผู้สิหมานเนาะจ้า เข้าป่าไปกะ สับหมานก็ไปตำไปพ้อเห็ดจั่งซี้เลยจ้า เห็ดงามๆ จั่งซี้เลยจ้า กะดอกก็งามอยู่ เฮ็ดหยังก็แซ่บหมดซุอย่างเลยอะจ้า ดอกเห็ดนี่ ชอบกินนะจ้า แต่ว่าของป่าไอ้ธรรมชาตินะจ้า เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลยอะจ้า เพราะว่าเป็นอาหารที่ออกตามฤดูกาลนะจ้า กะบ่ได้กินตลอดปีเนาะจ้า ปีหนึ่งก็จะได้กินบ่จักเทื่อจ้า หมู่เห็ดหมู่ของป่าธรรมชาตินะจ้า หากินยาก บ่คือจั่งของตลาดเนาะ จะได้กินตลอดทุกฤดูกาลเลย แต่ของป่านี่จะได้กินเป็นเฉพาะนะจ้า เฉพาะตามฤดูกาลเนาะจ้า ก็เลยแบบมื้อนี้ก็อยากให้มาเบิ่งนะคะ ว่าของป่าของอร่อยนะจ้า ของอีสานบ้านนาเฮาอะจ้า ก็มีของให้กินหลายหลายเลยเนาะจ้า บ่ว่าแต่แนวอยากแนวหยังก็มีกินนะจ้า บ่ต้องยากลำบากเข้าเมืองเข้าหยังเลยอะจ้าเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาน่ะ เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะจ้า บ่ว่าแต่ปลา แต่ว่าแต่เห็ดนะจ้า เฮาก็สามารถกินรับประทานหากินเองได้อย่างง่ายดายเลยจ้า คือเห็ดนี่ก็ไปหาอยู่นำป่าเนาะจ้า ก็ได้มาก็งามๆ หลายอะจ้า อยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะจ้า ก็เลยได้มานำเสนอเห็ด ให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันนะจ้า ว่าเห็ดมันก็ดอกแบบงามหลายเลยนะจ้า นี่อะจ้า น้อยๆ กระจุ่มน้อยๆ จ้า อู้ ล้างปลาไปแกงนะ อู้ แซ่บแฮงเลยจ้านี่ บ่ว่าแต่แกง ว่าแต่ผัด ผัดเห็ด ผัดกะเพราก็แซ่บเลยจ้า เมนูเห็ดป่าธรรมชาติอิหยังก็แซ่บหมดซุอย่างเลยจ้า เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะจ้า เห็ดกระจุ่มเห็ดนะจ้า โอ้ สะออนแฮงหลายเด้อจ้า น่าฮักแฮง เห็ดน้อยๆ นี่ น้อยๆ แน่ๆ นะจ้า เดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ
นี่เด้อจ้า เห็ดตะไคน้อยอะจ้า กระจุ่มเห็ดน้อยๆ เนาะจ้า งามอีหลีเลย โอ้ย สะออนหลายจ้า เห็นแล้ว เห็ดอิหยังก็แซ่บหมดซุอย่างเลยจ้า เห็ดนี่
ติ๊กกะสิล้างเห็ดให้เบิ่งเด้อจ้า เห็ดไคนะจ้า เห็ดตะไค ดอกก็งามงามเนาะจ้านี่ ก่อนที่สิได้มาสิประกอบอาหารก็มีการล้างทำความสะอาดเด้อจ้า ล้างเห็ดก็ม่วนๆ เด้อจ้านี่ ล้างบ่ยากเด้อ เห็ดมันบ่ได้เปื้อนแฮงอะจ้า ก็ถูๆ จั่งซี้แหละจ้า ถูๆ เอาแบบสิ่งสกปรก หมู่ดินหมู่หยังออกนะจ้า เนี่ยจ้า นี่คือการล้างเห็ดเด้อจ้า อยากให้สุคนเข้ามาเบิ่งมาชมกันนะจ้า ติ๊กก็ได้ล้างเห็ดเพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารนะจ้า เห็ดที่ได้มาก็มีแต่ดอกงามๆ นะจ้า เนี่ยจ้า อยากให้ได้เห็นกันเนาะจ้า ก็ล้างโชว์เลยแหละจ้า มื้อนี้ เนี่ยจ้า การล้างเห็ดนะจ้า ก็สิล้างไปเรื่อยๆ จ้า จนกว่าสิเสร็จนะจ้า ก็ล้างถูบ่โดนนะจ้า ดอกหนึ่งก็ส่ำนี้อะจ้า ก็ถือว่าสะอาดนี่จ้า นี่ ล้างบ่ได้ยากเลยอะจ้า นี่ดอกใหญ่เลยจ้า อู้ ดอกบานก็ใหญ่งามดีเนาะจ้า งามอีหลีดอกนี่ งามแฮงเลย อู้ เนี่ยจ้า ติ๊กก็ล้างให้เห็นเลยอะจ้า มื้อนี้ให้ทุกคนได้เห็นเห็ดที่ได้มางามๆ แล้วก็ล้างให้เบิ่งเลยจ้า นี่ เนี่ยจ้า อันนี้ก็ใช้เป็นน้ำแรกเด้อจ้า ในการล้างเห็ดนะจ้า ล้างเห็ดน้ำแรกนะจ้า ก็ได้จั่งซี้ก่อน ก็ล้างเป็นน้ำแรกก่อนนะจ้า ก็สิล้างอีกอยู่กะละมังสองกะละมังนะจ้า น้ำที่สองที่สามนะจ้า อันนี้ก็น้ำแรกก็เอาดินหมู่สิ่งสกปรกบนนี่นะจ้า ออกก่อนเด้อจ้า นี่ นี่จ้า โอ้ย เห็ดดอกก็งามงามเนาะ งามแฮง โอ้ เนี่ยจ้า ดอกก็บาน มีดอกบานแล้วก็ดอกบ่ทันบานเต็มที่ก็มีเด้อจ้า นี่จ้า มื้อนี้ติ๊กพามาเบิ่งเห็ดงามๆ เด้อจ้า มื้อนี้กะอยากให้ทุกคนได้มาชมเห็ดที่ติ๊กหามาได้เด้อจ้า นี่กะเห็ดดอกใหญ่ๆ งามๆ มีแต่เห็ดตะไคนะจ้า เห็ดไคนะ มันออกหลายเนาะจ้า ช่วงฤดูกาลเห็ดออกนะจ้า เห็ดมันก็ออกเป็นหมู่เป็นพวกเป็นกลุ่ม ถ้าผู้ใดหมานก็ไปพ้อจั่งซี้เลยแหละจ้า ได้เห็นได้พ้อจั่งซี้เลยนะจ้า งามหลายหลายนะจ้า อันนี้ก็ล้างให้สุคนได้เห็นเลยนะจ้า ล้างว่าวิธีการได้มาเป็นแบบใดก่อนสิประกอบอาหารเนาะจ้า ก็ได้มาล้างเฮ็ดความสะอาดเห็ดนะจ้า ติ๊กกะล้างโชว์เลยอะจ้า มื้อนี้ล้างให้ทุกคนได้เห็นกันนะจ้า ก็นั่งล้างเห็ดจั่งซี้อะจ้า ล้างไปเรื่อยๆ อะจ้า เห็ดบ้านนอกบ้านนาเฮาก็มีอยู่มีกินเนาะจ้า เห็ดป่าธรรมชาติบ้านนอกเฮา โอ้ ของกินบ่อึดบ่อยากเลย อยากได้กินหยังก็ได้กินเนาะจ้า เห็ดป่าธรรมชาติน่ะเฮ็ดได้กินซุปีแหละจ้า แล้วแต่สิหมานเนาะจ้า เข้าป่าไปกะ ผู้แน่หมานก็ได้หลายเที่ยจ้า อันนี้ก็หลายเลยแหละจ้า กินหลายมื้อหลายเวลาเลยจ้า เพราะว่ามันเยอะนะจ้ะ มันหลายแฮงอีหลีเลย ออกหลายแฮงอะจ้ะ ดอกเห็ดนี่มันบ่ได้ถืกฝนเด้อจ้า ดอกมันก็สิแข็งดี มันแบบอันนั้นนะจ้ะ มันงามนะจ้ะ ดอกเห็ดงาม นี่เด้อจ้ะ มาเบิ่งกันเห็ดงามงามเลย ล้างไปก็ โอ้ สะออนหลายเด้อจ้ะ เห็ดมันงาม สะออนหลายเด้อ สุผู้สุคนเอ้ยจ้ะ เข้ามาเบิ่งกันหลายๆ เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ติ๊กแหน่จ้ะ ติ๊กกะมีกำลังใจหลายๆ เนาะจ้ะ ที่ได้เห็นสุผู้สุคนเข้ามาชมมาเบิ่งนะจ้ะ ก็มีกำลังใจ อันนี้ก็เป็นเห็ดน้อยๆ เด้อจ้า กระปุ้มเห็ดนะจ้า ขาก็ได้ตัดออกเลยเด้อจ้า นี่ขาดำๆ นะ เห็นแล้วสะออนหลายเนาะจ้า โอ้ย เห็นแล้วก็สะออนหลายเนาะ เห็ดงามๆ นี่เด้อจ้า เห็ดงามหลายหลายจ้า ล้างเก็บไว้นะจ้า งามงาม งามแฮง เห็ดก็ออกงาม มื้อนี้ติ๊กก็พาสุคนมาเบิ่งเห็ดเด้อจ้า นี่ เห็ดนำบ้าน บ้านติ๊กนะจ้า นำป่านำบ้านนะจ้า มันก็ได้ออกเนาะ หามาได้หลายหลายเลยจ้า เห็ดหลายแฮงจ้า เห็ดไข่ เห็ดตะไคนะจ้า แต่บ้านติ๊กเขาจะเอิ้นว่าเห็ดโพนเด้อจ้า เพราะว่ามันชอบออกนำโพนนะจ้า เห็ดหมู่นี้นะจ้า เขาสิว่า โอ้ย ได้เห็ดโพน นี่คือได้เห็ดโพน แต่ทางอันนี้เขาก็สิว่าเห็ดตะไคนะจ๊ะ เห็ดไข่ แต่อีสานทางบ้านติ๊กเขาว่าเห็ดโพนเด้อจ้ะ จักเอิ้นอีหยังกันแน่หนู ไอ้ติ๊กก็บ่ฮู้ดอกจ้ะ แต่เอิ้นว่าเห็ดโพนนะจ๊ะ แต่หลายๆ บ่อนเขาก็เอิ้นว่าเห็ดไข่เนาะจ้ะ เห็ดตะไคนะจ๊ะ เห็ดก็งามงาม เห็นแก็สะออนแฮงเออ จ้า นี่เด้อจ้า น้ำที่ล้างเห็ดนะจ้า บ่ถิ่มเด้อจ้า น้ำนี่ก็นำไปรดต้นยางนานะจ้า เป็นเชื้อเห็ดที่ดีเลยอะจ้า น้ำที่ได้ล้างเห็ดเนี่ยจ้า นำไปรดข้างๆ ต้นยางนานะจ้า ที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนโคกหนองนานะจ้า นี่ก็สิเอาไปรดต้นยางนาเด้อจ้า สิเก็บไว้อะจ้า